ครับบทสรุปของโครงการรักษาศีลห้า ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเอ็ด บ้านห้วยยะอุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยมี นางกฤษณาเชียงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐ วิทยา หกสิบเอ็ด เป็นผู้ สนับสนุนและควบคุมนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าถึง โครงการดีๆที่ชื่อว่าโรงเรียนรักษาศีลห้า จากการที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเอ็ด บ้านห้วยยะอุ เข้าร่วมโครงการที่ มุ่งสร้างรากฐานที่มั่นคง ให้กับเด็กๆ เพื่อนำไปสู่ การเป็นพลเมืองดีและสร้างครอบครัวอบอุ่น หลักสูตรนี้ ใช้แนวทางการปฏิบัติ ที่เรียบง่ายนะครับ แต่ทรงพลังผ่านเจ็ดกิจวัตรความดี ซึ่งเปรียบเสมือน ส่วนต่างๆของต้นไม้ แห่งความดี และความงามนะครับ ที่จะช่วยฝึกฝนให้นักเรียน เป็นคนดีพูดดีทำดี จนเป็นนิสัยที่ดีๆ อีกทั้ง การทำสมุดบันทึกความดี ของนักเรียนในแต่ละวัน เป็นการมุ่งสร้างความดี ของแต่ละคนจนเกิดผล ในชีวิตของประจำวันของนักเรียนต่อไปครับ